ปังมาก เซย่ามิย่าฟาดค่าตัวจุกๆรับงานพรีเซนเตอร์ครั้งแรก เป็นสองสาวสวยลูกคนบันเทิงที่น่าจับตามองสุดๆสำหรับเซย่านิชดาและมิย่าพิชชาลูกสาวสุดห่วงของ พีททองเจือกับภรรยาเจงวิไลลักษณ์ในตอนนี้เดินตามรอยคุณพ่อเข้าวงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้ทั้งองค์สาวมีผลงานเพลงปล่อยออกมาให้เฟ้นๆได้รับฟังกันได้รับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยม และล่าสุดวันที่ 15 เมษายน เซย่ามาย่าโดดรับงานพรีเซนเตอร์ครั้งแรกและวงในแอบกระซิบว่า ทั้งสองสาวฟาดค่าตัวแบบจุกๆไปเลยค่ะ งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งสองสาวถือเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่แบบสุดๆ